ยืนนานมันเมื่อย ยืนนานเมื่อยขอนั่งหน่อย
อันนี้ไม่ใช่โชว์เมื่อยจริง นี่นั่งอย่างกระโดดนะโอ้โหเฮีย เกินไปแล้วนั่งอย่างกระโดดได้ ขวานะครับขวานะครับระวังรถครับ ขวาตัดเลนนะครับระวังรถครับระวังรถระวังรถครับ
ดูรถด้วยดูรถด้วยดูรถด้วยพี่โบกรถให้หยุดก่อนก็ได้พี่โบกรถหยุดก่อนให้ขบวนไปก่อน ไปเลยไปเลยครับไปเลยครับพี่โบกรถหยุดก่อนพี่ขวางรถไปก่อน ขวางรถไปก่อนขวางรถไปก่อน ไปครับไปครับไปครับไปไป หยุดรถไว้ให้แล้วไปเลย ไม่ต้องเลี้ยวเร็วนะครับระวังลื่นระวังลื่น ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มอไซค์ไปเลยครับไปเลยครับ ออกขวาไปเลยครับมอไซค์ครับ
ดูได้
อันนี้คือท้าแล้วเหรอเนี่ยเออหลังเดี๋ยวโดน
โอ้ เบาๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กับเราดีกว่าครับ เนี่ยเราเรานั่งไปอย่างนี้แล้วเรา
โอเคจ้ะเออก
อ่ากลางร่มจะได้แบบเผื่อแผ่ เห็นไหมเผื่อแผ่กลางร่มเออชิวๆเป็นไงสบายไม่โดน
ว่าไป สบายเออไม่โดนฝนเดี๋ยวเป็นหวัดเออ
ได้ไม่เป็นหวัดเลย สบาย
เดี๋ยวเครื่องเป็นหวัดมาเลยลูกมาตามมาได้อยู่นะได้อยู่ เรื่อยๆลูกไม่ต้องเร็วลูกมาค่อยๆ